คุณผู้ชมคะพูดถึงอนาคตของสังคมไทย ส่วนหนึ่งก็ระบุว่าจะเป็นสังคมที่มีสัดส่วนผู้สูงอายุมากขึ้นเรื่อยๆนะคะหรือว่าเป็นสังคมคนแก่ แต่ถ้าจะวิเคราะห์เรื่องความแก่ของสังคมไทยก็คงจะต้องดูอนาคตไกลๆเลยนะคะว่าแนวทางการพัฒนาประเทศกำลังมีปัญหาอะไรรุมเร้าและควรจะมีแนวทางตอบรับมีแนวทางที่จะแก้ไขอย่างไรวันนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ ค่ะก่อนอื่นต้องไปดูปัญหาที่ไกลกว่าเรื่องคนแก่ก่อนใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับอยากจะดูอนาคตของเศรษฐกิจสังคมไทยไกลๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเรื่องความแก่นั้นเป็นเรื่องที่กำลังไล่ล่าประเทศไทยเข้ามาแต่ว่าเรารู้ตัวกันหรือเปล่าคุณณัฐาครับเรามีเรื่องไกลๆที่เราต้องพิจารณาเยอะเลยนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ทั้งรัฐบาลทั้งประชาชนคนไทย ยังไม่มีสมาธิไปดูเรื่องไกลๆเพราะคิดว่ายังไกลอยู่เราแค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็ไม่ไหวแล้วถ้าบอกให้มองกันสักสามสิบปี คนคงไม่อยากมองกันคนอยากจะมองว่าต้นปีหน้าจะเป็นยังไง กลางปีหน้าจะเป็นยังไงเอากันแค่นั้นหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเราไม่เริ่มทำอะไรหลายอย่างนะครับตั้งแต่ตอนนี้เราจะรับมือกับปัญหาใหญ่ๆในอนาคตไม่ได้เศรษฐกิจโลกเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับถ้าเราอยู่แบบนี้ไปเฉยๆเราจะเสียความสามารถในการแข่งขันนะครับ เราจะต้องปฏิรูปการศึกษาซึ่งสร้างไม่เสร็จในวันเดียวเราต้องปฏิรูประบบสวัสดิการสังคมนะครับเพื่อรองรับทั้งสังคมคนแก่และโครงสร้างเศรษฐกิจสังคมที่จะเกิดขึ้นใหม่เราต้องรักษาสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนเราต้องรักษาวินัยการเงินการคลังมีโจทย์ยากๆใช้เวลาเยอะๆให้เราต้องทำเยอะครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าปัญหารุมเร้ามากมายเหลือเกินนะคะแต่ว่าเรื่องของประชากรมองข้ามไม่ได้จริงๆค่ะตอนนี้ถ้าดูสัดส่วนการเติบโตของประชากรระดับโลกโยงมาถึงไทยเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
คุณณัฐาครับในระดับโลกนะครับเราจะมีประชากรโลกนะครับจาก หกพัน กว่าล้านทุกวันนี้เพิ่มไปถึงประมาณ เก้าพัน ล้านคนนะครับในอีกสัก สามสิบ ปี เก้าพัน ล้านคนประชาโลกที่เพิ่มขึ้นนี้นะครับจะทำให้เกิดแรงกดดันกับทรัพยากรธรรมชาติเกิดแรงกดดันกับสิ่งแวดล้อมมากมายอาหารจะพอไหมภูมิอากาศโลกจะเป็นยังไงและเรื่องภูมิอากาศโลกนะครับทราบกันว่ากำลังจะเกิดปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกครั้งใหญ่ภูมิอากาศจะแปรปรวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วตัวอย่างในโลกนะครับถ้าเราดูกันยาวๆนะครับเราจะเห็นว่า ภาพนี้นะครับแสดงว่าอากาศในโลกนะครับเริ่มแปรปรวนมากๆก็ในช่วงสัก สิบถึงยี่สิบ ปีนี้เองแหละครับสิ่งที่จะกระทบก็คือสาขาเศรษฐกิจต่างๆที่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติเช่นใครทำเกษตรนั้นจะต้องถูกกระทบแน่นะครับภาพนี้ก็แสดงให้เห็นว่าในปีที่เกิดเอลนิโนขึ้นเยอะๆนะครับ ปริมาณการผลิตข้าวผลผลิตข้าวในประเทศไทยนั้นตกลงไปเลย แล้วนอกจากข้าวแล้วผลิตภัณฑ์เกษตรอื่นๆก็จะมีความสัมพันธ์คล้ายๆกันแล้วธุรกิจอื่นที่เกี่ยวข้องเช่นท่องเที่ยวนะครับ ต่างๆที่ต้องพึ่งทรัพยากรธรรมชาติจะได้รับผลกระทบทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นในเวลาอีกสักสามสิบปีประเทศไทยจะอยู่ยากมากขึ้น
ถ้าดูสัดส่วนของเรื่องการค้าโลกขณะนี้ประเทศไทยถือว่าอยู่จุดไหนคะอาจารย์
สภาพการค้าโลกก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะครับต่อไปในอนาคตความตกลงการค้าเสรีที่ทำกันเป็นคู่เล็กๆคู่เล็กๆแบบนี้จะไม่ทำกันอีกต่อไปแล้วจะกลายเป็นความตกลงการค้าเสรีขนาดใหญ่มหึมาข้ามทวีปนะครับซึ่งอาจจะมีสักสามความตกลงนะครับ ความตกลงแรกคือความตกลงที่เรียกว่า อาร์ ซี อี พี หรือความตกลงความร่วมมือหุ้นส่วนเศรษฐกิจนะครับอย่างเข้มข้นนะครับในภูมิภาคแปซิฟิกนะครับซึ่งก็คือ Asean สิบประเทศบวกกับประเทศคู่ค้า Asean อีกหกประเทศก็คือจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็อินเดียนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังจะมีความตกลงที่ข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกเลยนะครับเอาประเทศในริมชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกมาเป็นเขตการค้าเสรีเดียวกันซึ่งตอนนี้กำลังเริ่มขึ้นอยู่คือความตกลงที่เรียกว่า ที พี พี นะครับ หุ้นส่วนเศรษฐกิจข้ามแปซิฟิกซึ่งมีอเมริกาอยู่ใน Asean มีเวียดนามอยู่มีมาเลเซียอยู่แต่ประเทศไทยไม่ได้เข้าร่วมด้วยและสมมุติว่าความตกลงนี้เจรจากันสำเร็จประเทศไทยจะตกขบวนรถไฟ ในเวลาเดียวกันในยุโรปและอเมริกาซึ่งเป็นสองทวีปซึ่งแต่ก่อนไม่เคยมีความตกลงการค้าเสรีระหว่างกันกำลังเจรจากันแล้วครับคุณณัฐฐา และถ้าเจรจาสำเร็จจะเกิดเขตการค้าเสรีที่ใหญ่มหึมาในโลก แล้วประเทศไทยไม่ได้อยู่ทั้งในอเมริกาไม่ได้อยู่ทั้งในยุโรปเพราะฉะนั้นถ้าสองเขตนี้เจรจากันสำเร็จเราจะตกขบวนอีกเหมือนกัน นี่ก็คือสภาพที่ว่าต่อไปโลกการค้าที่เราหวังว่าเราจะส่งออกง่ายๆนะครับแล้วทำรายได้เข้าประเทศนั้นอาจจะไม่ง่ายต่อไปนะครับ
ต้องปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ในเชิงความคิดหมดเลยนะคะว่าจะรับมือกับสภาพการค้าที่ซับซ้อนมากขึ้นยังไงแล้วศักยภาพของคนไทยล่ะคะอาจารย์เรื่องของอายุเรื่องของทรัพยากรบุคคลล่ะคะ
ครับ ถ้ามองจากเรื่องของอายุหรือโครงสร้างประชากรนะครับเราจะเห็นว่าในเอเชียนะครับมีหลายประเทศที่เป็นสังคมคนแก่ไปเรียบร้อยแล้วส่วนประเทศไทยนะครับประมาณสิบปีเราจะมีประชากรคนแก่นะครับสีแดงในภาพนี้นะครับจะเพิ่มขึ้น ประชากรเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีจะลดลงนะครับแล้วจะมาตัดกันพอดี ปีประมาณสักสองพันยี่สิบห้าหรือสิบปีจากนี้นะครับจะเป็นปีที่คนแก่กับเด็กในประเทศไทยจำนวนจะเท่ากันหลังจากนั้นคนแก่จะเยอะกว่าเด็กนะครับซึ่งก็แปลว่าเราเป็นสังคมคนแก่โดยสมบูรณ์นะครับ ประเทศอื่นในเอเชียจะไม่มีปัญหาการเป็นสังคมคนแก่รุนแรงเท่ากับประเทศไทยเช่นฟิลิปปินส์มาเลเซียอินโดนีเซียประเทศเพื่อนบ้าน Asean ซึ่งเรามักมองว่าเป็นคู่แข่งของเราต้องใช้เวลาอีกสามสิบห้าปีครับถึงจะเป็นสังคมคนแก่เพราะฉะนั้นเปรียบเทียบกันแล้ว เรากำลังวิ่งแข่งกับเพื่อนแต่เรากำลังแก่เร็วมากกว่าเพื่อนของเรา
หมายความว่าต่อไปความสามารถในการแข่งขันของเราใน
และประเทศ
Asean ก็จะสู้เพื่อนๆไม่ได้
ถ้าไม่ทำอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากนะครับเราจะสู้เพื่อนบ้านเราไม่ได้มีประเทศที่แก่ก่อนเราก็คือเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นแต่เขารวยแล้วของเราจะเป็นประเทศที่แก่ก่อนรวย และจะแก่โดยไม่มีสวัสดิการสังคมด้วยครับ
ฟังดูแล้วเหมือนอนาคตไม่ค่อยสดใสเลยนะคะอาจารย์จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับประเทศไทยคะ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับถ้าเราเป็นสังคมคนแก่ก่อนรวยนะครับปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คืออย่างแรกนะครับแรงงานไทยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในระบบที่เรียกว่าอยู่ในประกันสังคม ถ้าโครงสร้างประชากรเปลี่ยนไปมีคนแก่เพิ่มขึ้นนะครับมีแรงงานเด็กๆที่จะกลายเป็นคนหนุ่มสาวน้อยลงนะครับสุดท้าย รายรับที่กองทุนประกันสังคมจะได้เงินสมทบจะไม่ทันกับรายจ่ายที่ต้องจ่ายให้เป็นเงินสวัสดิการสังคมให้กับคนแก่นะครับแปลว่ากองทุนประกันสังคมจะล้มละลายภายใน สามสิบ ปีคนอยู่ในระบบถือว่ายังดีอย่างน้อยยังได้บำเหน็จบำนาญนะครับยังมีสวัสดิการอยู่ปัจจุบันประเทศไทยมีแรงงานนอกระบบอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหล่านี้แหละครับจะยิ่งไม่มีสวัสดิการเข้าไปใหญ่ และก็จะมีต้นทุนอีกตัวหนึ่งซึ่งสูงมาอย่างรวดเร็วครับคือค่ารักษาพยาบาล พอคนสูงอายุมากขึ้นค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลก็สูงขึ้นเราจะมีกำลังพอที่จะรักษาพยาบาลคนไทยอย่างทั่วถึงต่อไปหรือไม่นะครับหรือจะมีคนที่ป่วยเป็นโรคแล้วไม่สามารถเข้าถึงบริการรักษาพยาบาลได้ถ้าไม่มีความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยซึ่งสูงอยู่แล้วก็จะสูงเพิ่มขึ้นในอนาคตอีกนะครับ
ฟังดูแล้วนี่จะทำยังไงถึงจะปรับตัวเพื่อให้รับมือกับสังคมคนแก่ได้คะ
ทีมวิจัยของเราที่ ที ดี ไอ นะครับได้พยายามมองอนาคตไปนะครับเราคิดไว้สามทางเลือกครับทางเลือกแรกเราเรียกว่าสูตรประเทศไทยไปเรื่อยๆนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ฟังดูไม่ค่อยดี
ไม่แน่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองฟังกันสูตรที่สองเรียกว่าถ้าเราเปลี่ยนประเทศของเราเป็นประเทศอุตสาหกรรมก้าวหน้าเราจะดีขึ้นหรือเปล่าและสูตรที่สามเราเปลี่ยนเกษตรของเรานะครับซึ่งมีประชากรอยู่เยอะเลยให้เป็นเกษตรทันสมัยและภาคบริการของเราซึ่งก็มีคนอยู่ประมาณเกือบ
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้เป็นบริการที่ใช้ความรู้เรียกว่าบริการฐานความรู้นี่นะครับ ประเทศไทยจะไปรอดหรือเปล่าซึ่งการจะไปแต่ละทางจะมี ภาพที่แตกต่างกันจุดจบจะไม่เหมือนกันนะครับและแต่ละวิธีจะต้องการ แรงงานไม่เหมือนกันระบบการศึกษาจะต้องเปลี่ยนไปบทบาทของภาครัฐที่จะมาสนับสนุนก็จะต้องไม่เหมือนกันด้วยครับ
ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวคนไทยเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้ามาติดตามกันต่อค่ะว่าทางเลือกทางรอดที่จะเหมาะสมกับอนาคตของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ